เข้าเรื่องของรายการทุ่งแสงตะวัน
จ้ะ
พี่นกบอกว่าพี่นกได้เรียนรู้จากการผลิตรายการ จากการเดินทางไป ทั่วประเทศก็ว่าได้ แล้วก็สัมผัสกับเด็กๆ แล้วพี่นกก็ตัวเล็กลง
อืม
จากการที่ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเห็นความมหัศจรรย์อะไรในตัวเขาหรือในที่นั่นที่นี่
จ้ะ
พี่นกเห็นอะไรอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พัฒนาการของเด็กๆ พี่นกเคยให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า เด็กที่เติบโตงอกงาม สมดังความฝันเขาก็มี แต่ขณะที่ผิดทิศผิดทางไปไหนไม่ถึงฝันก็มี
ค่ะ
มันให้อะไรคะมันให้อะไรกับพี่นกด้วยก่อนที่จะไปถึงว่าสังคมควรจะควรจะทำยังไง
อืมคืออย่างนี้ค่ะรายการทุ่งแสงตะวันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครบยี่สิบปีเราเริ่มทำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนาะ ยุคนั้นเป็นยุคที่โลกกำลังเพ่งความสนใจและตระหนักรู้ในปัญหาสิ่งแวดล้อม และพี่นกเองก็พอเป็นนักข่าวมาระยะหนึ่งพี่นกก็กลายเป็นนักข่าวสายสิ่งแวดล้อมเพราะพี่นกไปทำเรื่องเกี่ยวกับ การตัดป่าการค้าไม้เถื่อนการลักลอบทำผิดกฎหมายในออกแนวบูบูบุกตะลุยทำไปทำมาเฮ้ยชาวบ้านช่วยกันรักษาป่าบ้าน โคตรจะดีเลยอ่ะมีศักยภาพมีภูมิความรู้มีองค์ความรู้ต่างๆแล้วเขาก็รักษาป่าเพราะว่าป่ามันเป็นที่มาของยารักษาโรคสมุนไพรอะไรต่างๆสารพัดใช่พี่น้องก็พอเป็นนักข่าวสายสิ่งแวดล้อมมาระยะหนึ่งก็พลิกรายการโทรทัศน์ก็เลยกลายมาเป็นรายการทุ่งแสงตะวันนะคะ
เป็นชีวิตเขา
ก็เบื่อที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอะไรที่มันแรงๆหรือคนก็ทำกันเยอะตอนนั้นกระแสโลกก็พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมประเทศไทยก็เริ่มห้ามทำสัมปทานป่าไม้อะไรสารพัด เราก็คิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมในทางกลับก็คือจะเล่าเชิงบวก ก็เลย คิดออกมาเป็นรายการที่เด็กเป็นคนเล่าเรื่อง แต่ประสบการณ์เรารู้ว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้มาโดดๆมันมีเรื่องวัฒนธรรมเรื่องวิถีชีวิตใช่ไหมคะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้น จากตอนแรกที่แค่เสาร์อาทิตย์เด็กๆทำอะไรกันเราก็วิ่งตามไปดูเด็กๆเล่นน้ำน้ำใสสวยมีความสุขยังไง เฮ้ยมันมีกิจกรรมที่ชาวบ้านดูแลป่าต้นน้ำใช่ไหม ไปดูแลยังไงเหรออ้าวบวชป่าเหรอเอาจีวรผ้ามาผูกไอ้เด็ดเล่าเรื่อง หลังจากนั้นเที่ยวป่าชาวบ้านก็เดินเล่นฟันไม้ต้นนี้เยอะเอาไปทำยา ได้ความรู้เพิ่ม ที่สำคัญคือมันไม่ใช่ความรู้เดี่ยวๆของแต่ละคนมันเป็นความรู้ของสังคม อย่างเช่นโอ้ยเรามีระบบชลประทานปีนึงใช้เงินเป็นพันๆหมื่นล้านที่จะจัดการบริหารสร้างแต่ชาวบ้านมีระบบถุงฝาย ซึ่ แทบจะใช้เงินน้อยมากเลยเป็นอันมีแก่ฝ่ายของตัวเองมีชาวบ้านแต่ละปีเนี่ยตัวส่งตัวแทนของแต่ละครอบครัวมาขุดขุดขุดทำระบบเหมืองฝายบริหาร เงินงบประมาณแทบไม่ต้องใช้แต่ทำอย่างนี้กันมาเป็นเจ็ดร้อยหกร้อยปี
อืม
พี่น้องคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่คุณจะตีความเป็นอะไรอ่ะตีความเป็นกิจกรรมแบบบ้านๆเหรอหรือคุณจะคิดว่าเฮ้ยพันล้านไม่ต้องใช้
ค่ะ
เพราะชาวบ้านจัดการได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
พี่เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นที่สำคัญพี่เราก็เลยการเล่าเรื่องไม่ใช่การเล่าเฉพาะเรื่องคนคนหนึ่งแต่นี่คือตัวแทนของเรื่องราวอันใหญ่โตมากมาย เด็กๆปลูกผักขึ้นมาผักปลอดสารพี่นกไม่ได้สื่อสารเรื่องนี้พี่นกสื่อสารเรื่องเราทำอย่างไรเพื่อจะลดการใช้สารเคมีในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่แต่ละคนอาจจะ
เพียงแต่เล่าเรื่อง เพราะเพราะรายการเด็กพี่นกเคยปฏิเสธมามากต่อมากแล้วรายการก็ไม่ใช่รายการเด็ก
ยี่สิบปีผ่านไป
จะไม่ใช่รายการเด็ก
ยี่สิบปีผ่านไปเรากลับไปดูกลุ่มเด็ก เด็กที่เราเคยถ่ายทำรายการ เด็กบางคนเติบโตอายุสามสิบ ยังคงทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กแต่ว่าก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไปทำกิจกรรมกับเด็กในชุมชน
ผู้นำได้แล้ว
ใช่เด็กบางคน ประธานชมรมเด็กนักรักนก กลายเป็นหางเครื่อง ไปไม่ถึงฝันเพราะว่าที่บ้านมีปัญหาเศรษฐกิจพ่อไม่อยู่แม่ไม่อยู่ต้องดิ้นรนต่อสู้
อ๋อ
ทำงานไป ส่งตัวเองเรียนไป
อ๋อ
จากเด็กรักนกแค่เว็บตาผ่านอ๋อนี่นกอะไรตัวผู้ตัวเมียอะไรรู้หมดไปเป็นหางเครื่อง
แต่ต้องทำมาหากิน
พี่คะตอนนี้แม้แต่ขาอักเสบก็ต้องกินยาแก้อักเสบแล้วเต้นกับพี่เดี๋ยวตังค์ไม่พอใช้อย่างนี้
อ๋อ
คือมีเด็กๆที่มีวิถีชีวิตผันเปลี่ยน แต่บางคนก็ไปได้ด้วยดีสาเหตุสำคัญเหรอคะ ประเทศไทยเราปัญหาเยอะโดยเฉพาะเรื่องระบบการศึกษา
ค่ะ
เด็กเก่งๆที่ตกหล่นระหว่างทางมีมาก
ค่ะ
เด็กกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเช่นเด็กอาขาที่แสนจะเท่เก่งมากๆไปอยู่ในโรงเรียนหงิก
ค่ะ ค่ะ
เพราะมีอุปสรรคปัญหาเรื่องภาษาเรื่องอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
เก่งเลย ปัญหาเรื่องระบบระบบการศึกษาปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่พ่อแม่อาจจะต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตให้เติบโตมาอย่างไรก็ตาม แต่พี่นกสรุปโดยสั้นๆก็คือเราได้เห็นว่ากลุ่มเด็กๆที่เติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้าง ไม่ได้แปลว่าต้องรวยนะครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่บ่มสอนดีมีความคิดที่ดีเขาจะมีแรงขับในทางที่ดีไม่ว่าเขาจะไปยากลำบากยังไงกับชีวิตเขาจะประคองตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ ที่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดี
แล้วก็พยายามเดินไปสู่ฝันที่ตัวเองอยากได้
คือรายการโทรทัศน์ประเทศไทยนะคะ มีไม่มากนักที่ที่มีอายุถึงยี่สิบปี เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเวลาแค่สองครั้งนี่ถือว่าน้อยมากๆนะคะ
จริง
บางรายการอยู่มาสิบปีสิบกว่าปี แต่ก็ระหกระเหินนะคะพี่นกทีนี้ก็อย่างที่พี่นกบอกคือว่าจุดยืนชัดเจนไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอะไรบ้างในเนื้อในรูปแบบเนี่ย
มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนคืออย่างนี้อ่า
มันต้องมันต้องสู้อะไรบ้างคะ
พี่นกทำครั้งแรกเลยที่ออกอากาศเนี่ยออกที่ช่องสิบเอ็ดเพียงสามเดือนเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นหลังจากนั้นอ่ะหลังจากสามเดือนแรกเนี่ยเปลี่ยนมาที่ช่องสามแล้วไม่เคยเปลี่ยนอีกเลยนะแล้วก็ที่ช่องสามเนี่ยเปลี่ยนเวลาสามครั้งครั้งแรกหกโมงเย็นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้เป็นหกโมงครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมาณวันนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากถือเวลาที่ดีมากนะคะเพราะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ต้องรีบจะออกไปไหนหรืออะไรคนที่ดูเขาก็ดูนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแฟนประจำอยู่จำนวนหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ทุ่งแสงตะวันอยู่ได้หลายคนคงอยากรู้พี่นกคิดว่าข้อที่หนึ่งรายการมันดีไม่ได้แปลว่าเพราะตัวเองทำนะพี่นกก็มองโดยโดยภายนอกนะ
ค่ะพูดได้ไม่ต้องเขินเลย
แต่ รายการดีเพราะว่าเรื่องดีไม่ใช่เพราะเราชาวบ้านทำในสิ่งที่ดีแล้วเราไปเอาได้
อืม
เด็กๆเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเล่าเรื่องผ่านสื่อต่างๆเก่งขึ้นเราต้องมีภาพที่สวยเราต้องมีเพลงที่เพราะ
นี่คือหัวใจรายการโทรทัศน์
บทของเราต้องดีดีชนิดที่เด็กดูก็รู้เรื่องผู้ใหญ่ดูแล้วมีนัยยะลึกซึ้งที่รับได้นี่คือเคล็ดลับว่าทำไมทุ่งแสงตะวันดูทุกวัยถ้าเป็นรายการแบบหนูข้าหนูขาเด็กจ๋าอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็ไม่ดูเพราะมันไม่ใช่
ผู้ใหญ่ก็ไม่ดู ค่ะ
ของเราเนี่ยทำยังไงให้เด็กเก้าขวบดูแล้วเข้าใจ
ค่ะ
ทำให้คนอายุห้าสิบดูแล้วโอ้มันบอกอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะเขารับรู้ได้ตามวัยและประสบการณ์ของเขา
ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือคือการที่ทำให้ทุ่งแสงตะวันเป็นอย่างนี้
สุดยอด แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยี่สิบ ปีทุ่งแสงตะวัน คนอื่นจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไงได้บ้างไหมคะ
พี่นกกำลังมีประกวดมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของทุ่งแสงตะวันชื่อเพลงสว่างโดยคุณสุบุญเลี้ยงก็หาดาวน์โหลดได้ตาม YouTube Facebook อะไรเงี้ยนะคะรวมทั้งเว็บไซต์ป่าใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลิงก์นะ
ค่ะ
แล้วก็พี่นกกำลังจะมีคอนเสิร์ตทุ่งแสงตะวันแล้วก็จะมีทัวร์เล็กๆเป็นทริปเล็กๆประมาณว่าไปรถบัสคันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าไปใต้บ้างไปเหนือบ้างแล้วก็จะมีงานเสวนาสัญจรนิทรรศการทั่วประเทศหลายภาคเพื่อที่จะมองว่าตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเด็กไทยนี่ถือว่าได้มาออเดิร์ฟกับคุณสายสวรรค์ก่อนคนอื่นเลยนะที่มาย่อให้ฟังว่าว่าเออมองเด็กเด็กไทยเป็นยังไงแต่ก็มีรายละเอียดอื่นหรือว่าเรื่องการศึกษาก็เป็นที่สนใจทั้งการศึกษาในระบบนอกระบบคุณครูหรือว่าวิธีการที่จะพัฒนาเด็กนะ
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นที่จะมีส่วนร่วมได้คือประกวดมิวสิกวิดีโอรีบก่อนเลยรีบก่อนเลยครึ่งปีแรกแล้วก็ถ้าประกวดชนะ
อันนี้รีบเลยครึ่งปีแรกนี่เลย ถ้าประกวดชนะเหรอบางส่วนหรือบางเพลงที่คิดว่าเหมาะสมและ
จะ
work นะ ที่เราจะเอามาออกในรายการทุ่งแสงตะวัน
เย้
<laughs> พิเศษมากเลย เพราะว่าปกติอะไรที่มาออกในทุ่งแสงตะวันคัดแล้วคัด
คัดแล้วคัดอีก
คัดเค้น
ค่ะ
อาจจะมาออกเป็น title ท้ายของรายการทุ่งแสงตะวันอยู่ตลอดกาลหรือถ้ามันดีมากขนาดนั้นเอามาเป็น
ค่ะ
title รายการเลยไหมอะไรเงี้ยค่ะคิดก่อน
นี่ งั้นรีบส่งกันเข้ามา
กว่าต้นไม้จะสูงขึ้นมาจะกล้าฝังลงพื้นดิน กว่าลำธารจะเริ่มไหลรินจากน้ำหยดน้อยบนดอย กว่าป่าไม้จะเขียวขจีต้องมีเมฆสวยล่องลอย กว่าที่เมฆจะโปรยฝนโปรยต้องมีความชื้นชุ่มช่ำ กว่าแผ่นดินโล่งแล้งพื้นหนึ่งจะมีสิ่งซึ่งสดสวย ต้องอาศัยดินน้ำลมช่วยแดดฝนชโลมพรมพราง กว่าจะงามเป็นทุ่งส่องแสงมีแรงหลายคนช่วยสร้าง กว่าจะทาจะทางเส้นทางสู่ท้องทุ่งแสนกว้างใหญ่ ทุ่งแห่งความรัก ทุ่งแห่งความหวัง ทุ่งแห่งความรู้ที่เราได้ปลูกที่เราได้ปัน ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งแสงตะวัน